เออทีมแม่มีเรื่องจะคุยกับแกหน่อย วันเนี้ยตองอ่ะมันเหิมเกิมกับฉันมากเลยนะมันกล้าขึ้นเสียงใส่ฉันฉันก็เลยของขึ้นไล่มันออกจากบ้านไปแล้ว <laughs> ก็ดีเหมือนกันมันไม่อยู่มันจะได้ไม่ต้องมากวนใจฉัน
แม่จะทำอะไรเนี่ยก็ตามใจแม่เลยนะครับ ผมไม่ว่าอะไรแม่อยู่แล้ว
ทีมทีมพูดแบบนี้แม่ก็สบายใจนะลูกไล่ตองออกไปแบบเนี้ยมันไม่ผิดหรอก <laughs> เราจะได้อยู่กันแบบสบายใจไม่อยากกินอะไรเราก็ไม่ต้องกินถ้าเราอยากจะไปเที่ยวไหนเราก็ไปได้เลยและไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายเรื่องเงินด้วย
แม่ป้า พวกแม่สองคนนี่ช่างไม่รู้เรื่องเลยนะ ถ้าไม่ใช่เพราะตองอ่อนโยนขยันอดทนและก็ทำทุกอย่างในบ้าน พวกแม่สองคนจะได้อยู่สุขสบายแบบนี้เหรอ เรื่องกินเรื่องใช้ตองจัดการทุกอย่างในบ้านเรียบร้อยดี ไล่เขาออกไปเนี่ยก็รอเสียใจได้เลย แต่เอาเถอะ ยังไงตองก็กลับบ้านแม่เขาไปแล้วผมเองเนี่ยก็ว่าจะหาเรื่องไปทำงานนอกเมืองสักพัก ปล่อยให้พวกแม่เนี่ยได้อยู่ความลำบากมาก แม่กับป้าครับ พอดีว่าที่บริษัทเนี่ยผมมีเรื่องด่วนที่ต้องจัดการงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้เลยลูก
สวัสดีครับ ฮัลโหลตอง คือ ผมรู้เรื่องหมดแล้วนะสิ่งที่แม่กับป้าทำกับคุณน่ะผมขอโทษนะตอง
หยุดเลยนะทีม แม่กับป้าคุณเขาไล่ฉันออกมาแบบเนี้ยฉันไม่มีวันให้อภัยพวกเขาหรอก แล้วคุณก็ไม่ต้องมาโน้มน้าวใจแทนพวกเขาให้ฉันกลับไปเลยนะ
ตอง คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิ ที่ผมโทรมาหาคุณเนี่ยเพราะผมมีสองเรื่องที่ผมอยากจะบอกคุณ เรื่องแรกเนี่ยคือผมอยากจะขอโทษคุณแทนแม่ทั้งสองด้วยส่วนเรื่องที่สองเนี่ยผมอ่ะจะเช่าห้องให้คุณอยู่ก่อนนะ มันอาจจะลำบากนิดนึงแต่ก็ถือเป็นโอกาสให้คุณเนี่ยได้พักผ่อนก่อนเออหรือว่าคุณเนี่ยจะกลับไปหาแม่คุณก็ได้นะ ส่วนเรื่องที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเอง
อ้าว นี่ คุณไม่ได้โทรมาบอกให้ฉันอดทนแล้วก็กลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิมหรอกเหรอ
ไม่ใช่หรอกตองตอนนี้ผมรู้แล้วนะ ว่าการให้คุณทนอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะมันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอก
ขอบคุณนะ ที่คุณเข้าใจฉันน่ะ
ครับงั้นไว้เจอกันนะ
นี่พี่ฉันหิวข้าวจะแย่แล้วนะ เดี๋ยวฉันโทรหาทีมก่อน
ครับ
ทีมแกรีบกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันกับป้าแกหิวจะแย่อยู่แล้วแล้วของในครัวฉันก็ใช้ไม่เป็นเลย ฉันน่ะหิวข้าวจะเป็นลมอยู่แล้ว
แม่ครับ ผมเนี่ยทำอาหารอะไรไม่เป็นเลยนะแม่ ปกติงานบ้านพวกนั้นเนี่ยตองก็เป็นคนจัดการหมดเลยแต่ว่าตอนเนี้ยแม่ไล่ตองออกไปแล้วอะแม่ใจผมทำไงล่ะครับ
อ่ะทีม ฟังดูเหมือนแกกำลังโทษพวกเราอยู่เลยนะ ก็ตองมันชอบเถียงอ่ะมันไม่เชื่อฟังเราอ่ะไล่มันออกไปอ่ะก็ถูกแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ล่ะตอนนี้แกอยู่ไหนแกรีบกลับมาทำกับข้าวให้ฉันเลยนะถ้าแกไม่รีบกลับมาฉันสองคนจะไม่เกรงใจกันแล้วนะ
แม่กับป้าครับอย่าทำให้ผมลำบากใจสิครับ เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ในบ้านเนี่ยปกติตองก็เป็นคนทำหมดเลยนะครับ กับข้าวเนี่ยตองก็เป็นคนทำเสื้อผ้าที่พวกแม่ใส่กันเนี่ยตองก็เป็นคนซักให้เมื่อก่อนที่ตัวปัญหาอย่างตองอยู่เนี่ยพวกเราก็สบายกันมากเลยนะครับเนี่ย
แหมทีม แกทำเป็นว่าพวกเรานี่ทำผิดอะไรร้ายแรงเลยนะ แกจะเข้าข้างเมียแกใช่ไหม แล้วแกจะมาขัดพวกเราอย่างนั้นน่ะเหรอ
อุ้ยเปล่านะครับผมไม่กล้าทำแบบนั้นหรอกครับป้าก็อย่างที่ผมพูดตอนแรกครับว่าพวกป้ากับแม่เนี่ยจะทำอะไรกันน่ะผมไม่คัดค้านหรอกครับ
นี่ทีมแกกำลังตำหนิพวกฉันอยู่เหรอฉันรู้อยู่แล้วว่าถ้าตองมันไปอ่ะแกจะไม่หยุดเรื่องนี้แน่ๆนี่ก็แค่วันเดียวเองแกกล้าเถียงพวกเราแล้วเหรอทีม
ทีมป้าจะบอกไว้เลยนะถ้าแกยังกล้าเข้าข้างตองอีกนะป้าจะจัดการแกให้เข็ด
ใช่แถมเมียแกเนี่ยนะพอทำงานเสร็จแล้วก็เอาแต่เล่นมือถือแล้วก็ออกไปเดินห้างแหมไม่รู้ลับหลังพวกฉันเนี่ยไปทำอะไรหรือเปล่า
ที่แม่พูดมาเนี่ยก็ดูมีเหตุผลมากเลยนะครับ ตองนี่ไม่ควรออกไปเดินห้างสุ่มสี่สุ่มห้าเลยนะเนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวตองกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยผมสั่งสอนให้เลยแต่ว่าตอนนี้งานผมยุ่งมากเลยงั้นผมขอตัววางสายก่อนนะครับบาย
โอ๊ย
ป้ากับแม่ครับนี่ยังนอนอยู่อีกเหรอครับผมกลับมาผมหิวแทบตายแล้วทำไมไม่ทำกับข้าวครับ
ก็ฉันทำอะไรไม่เป็นนี่แกดูของใช้ในเมืองสิมีแต่เครื่องไฟฟ้าทั้งนั้นเลยขนาดเปิดเตาแก๊สมันยังเป็นไฟฟ้าเลยโอ้ยแล้วพวกฉันเนี่ยหิวจนจะเป็นลมแล้วนะถ้าขืนเป็นแบบเนี้ยสุขภาพฉันสองคนคงแย่แน่ๆเลย
เอา ใช้ไม่เป็นเนี่ยก็หัดใช้สิครับจะให้ผมมาสอนทีละอย่างเหรอครับนี่ผมไปทำงานหนักแทบตายเนี่ยผมกลับมาบ้านผมก็อยากกินข้าวอุ่นๆสบายๆสักมื้อนึงอ่ะไล่ตองไปแล้วเนี่ยก็ช่วยทำให้ได้เหมือนตองสักอย่างหนึ่งได้ไหมครับไม่งั้นเนี่ยผมจะไล่แม่กับป้ากลับบ้านนอกนะครับ
แล้วแกจะให้ป้าไปเก็บฟืนมาหุงข้าวให้แกหรือไง
งั้นเอาบ้านผมไปเผาเลยไหมครับ พอแล้ว ผมไปนอนก่อนแล้วครับ
ทีมแล้วแกไม่ได้ซื้ออะไรมาให้พวกเรากินเลยเหรอโอ้ย
ฉันหิวจะแย่แล้วอ่ะเนี่ย ฉันหิวจนท้องมันบิดไปหมดแล้ว
ป้ากับแม่ครับ ไอเสื้อผ้าที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยเมื่อไหร่จะซักครับ บ้านก็ไม่ถูขยะก็ไม่ทิ้ง นี่ทำอะไรกันบ้างอะ ถ้าไม่อยากอยู่บ้านเนี่ยก็บอกผมนะครับผมจะได้ไล่ออกไปเลย อยู่กันเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ
ทีมแล้วทำไมงานบ้านมันมีเยอะแยะขนาดนี้ล่ะฉันเองสองคนก็แก่แล้วนะจะมาทำงานหนักๆแบบเนี้ยโอ้ยฉันคงทำไม่ไหวหรอกเออทีมแล้วแกทำไมไม่รู้จักซักผ้าเองบ้างหรือไม่แกก็ถูบ้านเองสิฉันช่วยแกได้ก็แค่ทำกับข้าวเท่านั้นแหละ
ทำกับข้าวเหรอครับ เมื่อวานผมสอนทั้งวันเลยอะแล้วพอทำออกมาเนี่ยมันเรียกว่ากับข้าวได้เหรอครับผมกินไม่ลงสักคำอะ
แหม มันก็ตั้งสิบกว่าปีแล้วนะที่พวกฉันน่ะไม่ได้ทำกับข้าวอ่ะ แต่ก่อนอ่ะ ตองมันก็คอยดูแลให้หมดทุกอย่างอ่ะ
พอมาตอนเนี้ยก็มานึกถึงตองเหรอครับ ตอนนั้นรวมหัวกันไล่ตองออกจากบ้านอะ หาเรื่องตองแท้ๆเลยนะครับ แต่ว่า วันนี้ผมพูดให้ชัดๆเลยนะครับ ถ้าวันเนี้ยก่อนผมกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยแล้วบ้านยังเก็บไม่เรียบร้อย พวกคุณสองคนเนี่ยอย่าหาว่าผมไม่ไว้หน้านะครับ
เอายังไงดีอะ ดูท่าทางอะ เราจะทำงานกันไม่หมดแน่ๆเลยอะ ฉันว่าเราลองอ่อนข้อให้ตองมันดีไหม
โอ้ยพี่แล้วพี่ทำไมต้องพูดแบบนั้นด้วยเนี่ย
แล้วจะให้ทำยังไง ไม่ได้ยินเหรอว่าทีมมันบอกว่าถ้าเราไม่ทำงานอ่ะ มันจะไม่เลี้ยงดูเรานะฉันว่านะ แกโทรไปหาตองมาเถอะ
โทรก็ได้
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลตอง นี่แม่เองนะลูก ตอง แม่ขอโทษตองนะลูก แม่ไม่น่าไล่ตองออกจากบ้านเลยตองตองกลับบ้านเมืองเถอะนะลูก
กลับบ้านเหรอคะ ตองก็อยู่บ้านแล้วนี่คะ
ตองลูก แม่ไม่ได้หมายถึงบ้านหลังนั้นสิแม่หมายถึงบ้านหลังนี้ตอนเนี้ยทีมอ่ะมันสั่งให้แม่ทำงานบ้านเยอะแยะเลย แม่ทำไม่ไหวแล้วนะลูกตองตองรีบกลับมาเถอะนะ
ก็มันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอคะ ก็พวกคุณเป็นคนไล่ตองออกมาแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำกันเองสิคะ ไม่งั้นเนี่ยทีมเขาจะออกไปทำงานหาเงินเลี้ยงดูพวกคุณได้ยังไงล่ะพวกคุณเนี่ยไม่คิดจะยอมเหนื่อยกันบ้างเลยหรือไงคะ ตอนแรกที่หาเรื่องไล่ฉันออกเนี่ยก็แค่หาเรื่องแกล้งฉันไม่ใช่หรือไงคะ
ตอง แม่ก็อ่อนข้อให้ตองแล้ว แล้วก็ขอโทษตองแล้ว ตองจะเอายังไงอีก แกรีบกลับมาทำบ้านให้ฉันซะ ถ้าแกไม่รีบกลับมาตอนเนี้ยก็อย่าหวังเลยว่าแกจะได้กลับมาอีก
จะพูดบ้าอะไรอย่างนี้เนี่ย ฉันก็บอกแล้วให้ขอโทษตองมันดีๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันเอาจริงเลยนะ ตองก็อย่าไปฟังแม่แกนะมันก็พูดอะไรไม่เข้าเรื่องไปเรื่อยๆแหละ
พวกคุณนี่มันจริงๆเลยนะ แหมคนนึงก็ทำตัวเป็นคนดีอีกคนนึงก็ร้ายแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณสองคนก็รวมหัวกันนั่นแหละ พวกคุณไล่ฉันออกมาคุณคิดว่าฉันจะเชื่อใจพวกคุณง่ายๆแล้วก็กลับบ้านไปอย่างนั้นเหรอฝันไปเถอะค่ะ ฉันเนี่ยเป็นคนจำแล้วก็แค้นฝังหุ่นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันไม่กลับไปคุณก็ทำงานบ้านกันเองก็แล้วกันนะคะแค่นี้ค่ะ
ตอง ตอง
คราวนี้จะทำยังไงดีล่ะ เนี่ยอยู่มาหลายวันนะทำให้ฉันรู้เลยว่าที่ผ่านมาตองมันคงเหนื่อยมากเลยนะ เราอ่ะ ไม่น่าทำผิดกับตองเลย ไม่น่าไล่ตองมันไปเลย
ใช่ การมีลูกสะใภ้ดีๆแบบเนี้ยมันหายากนะ เราสองคนน่ะไม่น่าพลาดเรื่องเล็กๆแบบนั้นเลย
แต่ก็เอาเถอะ ถ้าเราคิดได้แล้วเนี่ย เราก็ช่วยกันเก็บบ้านเนาะ แล้วเดี๋ยวนะเราไปหาซื้ออะไรอร่อยๆที่ตองมันชอบอ่ะเอาไปขอโทษตองด้วยตัวเองเลย แล้วจำไว้เลยนะ ว่าถ้าตองยอมกลับมาเราอย่าไปรังแกอะไรมันอีกนะ ไม่งั้นน่ะครอบครัวเราอ่ะไม่มีความสุขแน่ๆ
ใช่ฉันตองกลับมาคราวเนี้ยฉันจะรักตองเหมือนลูกสาวแท้ๆของฉันเลยและฉันก็จะสัญญาฉันจะไม่หาเรื่องตองอีกเด็ดขาด ป่ะงั้นเราช่วยเก็บของกันเถอะ
อืม
อย่าเอาสิ่งที่เขาทำให้ กลายเป็นหน้าที่ เพราะบางทีเขาไม่จำเป็นต้องทำให้เราก็ได้